สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูพิชามนจะพาเด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์ เกี่ยวกับอะไรนั้นเด็กๆมาดูเลยค่ะ มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อันดับหนึ่งมีกระดาษนะคะ มีกระดาษ 2มีกาว 3มีกรรไกรนะคะ มีกรรไกร แล้วก็มีกระดาษสีนะคะ อันนี้สีอะไรคะ สีฟ้ารูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วก็มี กระดาษสามเหลี่ยมนะคะ รูป กระดาษสีเหลืองสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีกระดาษชิ้นเล็กๆ2แผ่นนะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วก็จะมีกระดาษสีส้มนะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เด็กๆอยากทำหรือยังคะ ถ้าอยากทำแล้วเด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ เด็กๆหยิบกระดาษสีฟ้ารูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ มาทากาวนะคะ กาวของคุณครูวันนี้นะคะ คุณครูใช้พู่กันนะคะ เพื่อไม่ให้ กาวติดมือนะคะ ถ้าเด็กๆไม่มีก็ใช้อย่างอื่น เอาไว้สำหรับทากาวก็ได้นะคะ ทาให้ครบทั้ง4ด้านเลยนะคะ เมื่อครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ เด็กๆก็พลิกกลับกระดาษนะคะ ติดลงไปในกระดาษสีขาวนะคะ ตรงกลางนะคะ แล้วใช้มือลูบให้ทั่วนะคะ เพื่อให้ กาวมันติดกันนะคะ จากนั้นหยิบรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ สีเหลืองกระดาษสีเหลืองนะคะ ทา กาวลงไปทั้ง3ด้านนะคะ ทากาวทั้ง3ด้านเลยนะคะ เมื่อเราทากาวเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆกลับกระดาษแล้วก็ติดลงไปทำเป็นหลังคาบ้านนะคะ แล้วใช้มือลูบกระดาษให้ทั่วนะคะ เหลือ กระดาษสีส้มนะคะ กระดาษสีส้มเด็กๆก็มาทากาวนะคะ ทากาวทั้ง4ด้านนะคะ แล้วก็พลิกกลับกระดาษนะคะ ติดลงไปตรงกลางบ้านก็จะได้เป็นประตูนะคะ ประตูบ้านนะคะ เป็นประตูบ้าน เหลืออะไรคะที่ยังไม่มีคะเด็กๆ เหลือส่วนกระดาษสีม่วงนี้นะคะ เด็กๆก็ทากาวนะคะ ทากาวให้ครบทั้ง4ด้าน จากนั้นนำมาติดตรงที่ตัวบ้านนะคะ ก็จะได้เป็นหน้าต่างนะคะ หน้าต่าง เหลือหน้าต่างอีกอันนึงนะคะ เมื่อทากาวเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็พลิกกลับนะคะพลิกกลับกระดาษ แล้วก็ติดลงไปที่ตัวบ้าน เสร็จแล้วค่ะ บ้านคุณครูพิชามนสวยไหมคะเด็กๆคะทำป่าติด รูปบ้านเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เด็กๆอยากได้บ้านที่มีสีสันสวยงาม เด็กๆก็มาต่อเติมพระอาทิตย์ก้อนเมฆต้นไม้ สนามหญ้าหรืออื่นๆก็ได้นะคะ ตามที่เด็กๆตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ วันนี้กิจกรรมของคุณครูก็มีเพียงเท่านี้ เจอกันในกิจกรรมครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ